หลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับหรือว่ากนง.มีมติให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้า basis point ทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายบ้านเรานะครับปรับลดลงจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการประชุมในรอบที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นครั้งที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับจะส่งผลอย่างไรต่อสินทรัพย์ของเราบ้าง What's up Wealth รายการที่เราจะ up level ความ Wealth จะพาทุกคนไปหาคำตอบร่วมกันครับ โดยก่อนอื่นนะครับเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับถึงที่มาที่ไปของอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับนั่นก็คือดอกเบี้ยแกนหลักของประเทศ ในการที่จะประคับประคองเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมั่นคงนะครับไม่ต่ำจนเกินไปจนประชาชนเดือดร้อน หรือว่าไม่ร้อนแรงจนเกินไปที่จะสุ่มเสี่ยง ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับคือความเร็วของรถยนต์ อัตราดอกเบี้ยนโยบายก็จะทำหน้าที่คล้ายกับเบรกและก็คันเร่ง ที่ช่วยชะลอและก็เร่งความเร็วของการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมปลอดภัย ซึ่งอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับก็จะเป็นตัวสะท้อนภาพรวมของเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าเมื่อไหร่เศรษฐกิจมีการชะลอตัวลง ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า จี ดี พี นะครับไม่สามารถเติบโตได้ตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยผ่านธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ซึ่งก็จะมีผลทั้งฝั่งของการกู้ยืมและก็การฝากเงิน ในฝั่งของการกู้ยืมนะครับเมื่ออัตราดอกเบี้ยเงินกู้ปรับตัวลดลง กิจกรรมเศรษฐกิจต่างๆ ก็จะกลับมาคึกคักมากขึ้นนะครับภาคธุรกิจก็จะมีการกู้ยืมเงิน แล้วก็ลงทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ในฝั่งของการฝากเงินนะครับเมื่อดอกเบี้ยเงินฝากปรับตัวลดลง ก็เป็นการลดความน่าสนใจของการฝากเงินลง กระตุ้นให้เจ้าของเงินฝากนะครับนำเงินออกไปลงทุนหรือว่าไปทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างอื่นที่ได้ผลตอบแทนมากกว่า พอมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนเข้าใจถึงที่มาที่ไปของอัตราดอกเบี้ยนโยบายกันแล้วนะครับแต่หลายๆคนก็ยังสงสัยว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายนี้นำไปใช้ในกิจกรรมเศรษฐกิจใดบ้าง หรือว่าเอาไปกำกับ กิจกรรมทางการเงินในส่วนไหน เพราะหลายๆคนนะครับก็มองว่ายังไม่เห็นอัตราดอกเบี้ยอะไรนะครับที่มีอัตราเดียวกับดอกเบี้ยนโยบายเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินฝาก เงินกู้หรือว่าผลตอบแทนจากตราสารหนี้ ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับตามกลไกแล้วเนี่ยจริงๆก็คือ อัตราดอกเบี้ยซื้อคืนพันธบัตรระยะเวลา หนึ่ง วัน หรือว่า one day repurchase rate หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า one day repo rate นั่นเอง ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยสำหรับธุรกรรมกู้ยืมระยะสั้นระหว่างสถาบันการเงินนะครับกับธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งอัตราดอกเบี้ย one day repo rate เนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้น และก็ระยะกลางด้วยเช่นเดียวกัน กล่าวคือนะครับเมื่อ one day repo rate มีการปรับตัวลดลง หรือก็คือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ดอกเบี้ยที่ถูกออกโดยพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะถูกปรับตัวลดลงด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่ออัตราดอกเบี้ยพันธบัตรลดลงนะครับก็จะทำให้ความน่าสนใจในการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำลดลงไปด้วย เท่ากับเป็นการกดดันให้นักลงทุนในพันธบัตรนะครับนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นแทนเพื่อผลตอบแทนที่สูงขึ้น ก็จะคล้ายกับหลักการของเงินฝากนะครับซึ่งก็จะเป็นการเติมเงินเข้าไปในระบบให้มีการหมุนเวียนมากขึ้น สร้างเศรษฐกิจที่เติบโตเพิ่มมากขึ้น เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทางอ้อมด้วยเช่นเดียวกัน และนอกเหนือจากอัตราดอกเบี้ยนะครับที่เป็นฝั่งของเงินกู้ เงินฝาก รวมถึงพันธบัตรรัฐบาลแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ก็ยังส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์ลงทุนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยน หุ้น หุ้นกู้ ทองคำ หรือแม้แต่กระทั่งคริปโตเคอเรนซีด้วยเช่นเดียวกัน การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับ ก็จะมีโอกาสทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักอย่าง ยู เอส ดอลลาร์ เนื่องจากนักลงทุนต่างชาตินะครับที่มีการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล เมื่อดอกเบี้ยปรับตัวลดลง ผลตอบแทนปรับตัวลดลง ความน่าสนใจในการลงทุนก็ลดลงด้วยเช่นเดียวกัน ส่งผลให้นักลงทุนนะครับมีแนวโน้มที่จะถอนเงินลงทุนออกไปยังประเทศอื่นที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า และเมื่อเงินบาทอ่อนค่าลงนะครับภาคธุรกิจส่งออกก็จะขายสินค้าได้เป็นเงินบาทมากขึ้นกำไรก็จะมากขึ้น จึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกช่องทางหนึ่ง ในขณะที่การลงทุนในหุ้นนั้นนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราดอกเบี้ยนโยบายกับราคาหุ้นก็มักจะเคลื่อนไหวสวนทางกัน กล่าวคือถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยถูกปรับลดลงนะครับ ความน่าสนใจของราคาหุ้นหรือดัชนีหลักทรัพย์เนี่ยก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งก็เป็นผลมาจากเมื่ออัตราดอกเบี้ยลดลงนะครับ การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำหรือสินทรัพย์ที่เป็นหนี้ที่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยเนี่ยก็จะให้ผลตอบแทนลดลง ส่วนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือตราสารทุนหรือว่าหุ้นนี่แหละ ที่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของส่วนต่างราคาแล้วก็เงินปันผล ก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้น เม็ดเงินลงทุนก็จะไหลเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ ดัชนีหลักทรัพย์หรือราคาหุ้นก็มีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย หุ้นกู้นะครับ หรือก็คือตราสารหนี้ของภาคเอกชน ที่ปกติแล้วสินทรัพย์ชนิดนี้นะครับจะมีการกำหนดอัตราผลตอบแทนที่เป็นดอกเบี้ยนะครับจากความเสี่ยงต่างๆของบริษัทผู้ออกหุ้นกู้ ซึ่งถ้ามีอันดับความน่าเชื่อถือต่ำๆนะครับก็จะได้ให้ผลตอบแทนที่สูงเพิ่มมากขึ้น ซึ่งดอกเบี้ยนโยบายนะครับก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่นำมาใช้ร่วมในการคำนวณด้วยนะครับ นั่นก็คือเมื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายถูกปรับลดลง ดอกเบี้ยของตราสารหนี้หรือหุ้นกู้ภาคเอกชนนะครับที่มีความเสี่ยงในระดับเดียวกัน ก็จะลดลงด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าแนวโน้มของดอกเบี้ยเป็นช่วงขาลงนะครับ มูลค่าตราสารหนี้ที่เราถืออยู่ในปัจจุบันก็จะมีมูลค่าที่สูงขึ้น ส่วนทองคำนะครับที่เราทราบกันดีว่าเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สร้างผลตอบแทนในขณะการถือครอง จะสร้างผลตอบแทนก็ต่อเมื่อเราขายแล้วเกิดส่วนต่างราคา หรือที่เราเรียกกันว่า store of value นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ราคาทองคำก็มักจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากค่าเสียโอกาสในการถือทองทองคำนะครับจะลดลงเมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ย และอีกนัยยะหนึ่งนะครับทองคำถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ที่ใช้กระจายความเสี่ยงจากเศรษฐกิจ เมื่อมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ก็หมายความว่าเศรษฐกิจน่าจะมีการเติบโตที่ไม่เต็มที่หรือชะลอตัวลง การถือครองทองคำก็ยิ่งน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น และสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง ซึ่งคริปโตเคอเรนซีนะครับถูกจัดว่าเป็นสินทรัพย์ลงทุนที่มีความเสี่ยงไปจนถึงเสี่ยงสูงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเมื่อการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำให้ผลตอบแทนที่น้อยลงนะครับนักลงทุนก็จะมองหาสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากขึ้น เพื่อผลตอบแทนมากขึ้น การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีก็จะได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ จะเห็นได้ว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับมีผลกระทบต่อเงินในกระเป๋า ต่อสินทรัพย์ของเราเนี่ยใกล้ตัวมากกว่าที่คิดนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ย ก็จะมีผลกระทบต่อต้นทุน มูลค่าและก็ผลตอบแทนของสินทรัพย์ที่เรามีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราเองไม่ควรมองข้ามนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ย ควรจะมีการติดตามอยู่สม่ำเสมอ เพื่อให้เราสามารถที่จะกำหนดนโยบายหรือว่าบริหารสินทรัพย์ในการลงทุนของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ และก็เหมาะสมกับสถานการณ์ของดอกเบี้ยในช่วงเวลานั้นๆครับ